สวัสดีค่ะ
ถึง
ให้ดูก็ดูให้ออกว่าคนนั้นมาเท่าไรไม่รู้
ซ่อนตัวจริงที่เธอเป็นอยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเสือ เห็นท่าทีไม่มีเล่ห์กลเก็บความร้ายจนหดหายไม่เห็นซ่อนอะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยจะยับใครเล่าเสือออกลายมาเลย
ออกลายให้เห็น
เผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่
ออกลายมาเลย
ออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
สวัสดีทุกคนค่ะ ไผ่แล้วนี่ไผ่แล้วนี่อ่ะ วันนี้มาบอกเคล็ดลับในการ รักยังไงให้รวยลูก ให้ดูก็ดูให้ออก
หลอกคนเขามา
เท่าไรไม่รู้
ซ่อนตัวจริงที่เธอ
เคยเป็นอยู่
อยู่สบตาเมื่อไรได้เจอแววตาเสือ
ใครที่มาดูไลฟ์นี้โคตรโชคดีค่ะ
ไม่มีเล่ห์กล ความร้ายจนหดหายไม่เห็น
ซ่อน
อะไรข้างในที่เป็นซ่อนลายไว้คอยจะยับใครเล่าเสือออกลาย
มาเลยออกลายให้เห็น
เผยที่เป็นว่าจะร้ายสักเท่าไหร่
จริงแล้วเท่าไหร ออกลายมาเลย
ออกลายให้เห็นเผยที่เป็นตัวจริงอันน่ากลัว
จริงอันหนักเอาที่ตัวตนค่ะลูก เอาที่ตัวตนเด้อ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะวันนี้คนที่มาดูไลฟ์นี้คุณโคตรโชคดีมากเลย หลายคนค่ะอยากจะมีความรักที่ประสบความสำเร็จค่ะหลายคนอยากจะประกอบธุรกิจกิจการงานการงานอะไรก็แล้วแต่อยากให้ทุกคนประสบความสำเร็จค่ะแต่แล้ว ทำไมมันยังไม่สำเร็จแล้วนะ ทำไมอันนี้ก็มีแฟนก็เขาก็ไม่ happy อะฮะ ทำงานที่นี่เงินเดือนก็น้อยอะไรเจ้านายก็จุจี้จุจี้จุกจิกสุดแล้วโบนัสก็ไม่มีครึ่งเดือนก็ไม่มีสุดท้าย3 เดือนมันก็ไม่ผ่านโปรอันนะ วันนี้มีเคล็ดลับที่จะบอกทุกคนค่ะ หลายคน สำหรับเคล็ดลับในอันแรกเลยนะ หลายคนติดที่เปลือก ที่เปลือกในที่นี้หมายความว่า หุ่นสวย การที่คุณเลือกแฟนคุณก็เลือกแฟนที่หน้าตาดี หุ่นดีหน้าอกเท่านี้ ตูดเด้งขนาดนี้ กลิ่นน้ำหอมหอมขนาดนี้ แต่ที่ไหนได้ที่มันฉีดน้ำหอมมันไม่ชอบอาบน้ำตายแล้ว อยากจะเรื่องความรักที่มันใช่ แล้วในเรื่องการงานล่ะคะ อยากจะเลือกงานที่ดี ดูแล้ว มันก็โอเคนะผลประโยชน์มันก็โอเคนะแต่ไม่เห็นมีผลลัพธ์เลย เฮ้ยแล้วเขามาบอกเราว่าทำงาน3 เดือนผ่านโปรแล้วเงินเดือนจะขึ้นน่ะทุกๆ3 เดือนเงินขึ้นจะดีจริงไหม ก่อนที่จะเข้าไป ดูตอนที่เขาถอดเปลือกก่อนลูก ถอดออกให้หมดสะบัดสะบัดสะบัดกันให้หมดก่อนลูก ความรักไปแล้ว การงานไปแล้ว เรื่องสุขภาพ หลายคนอยากจะมีซัวทรงองค์เอวรัดมากเลยมึงรัดเข้าไปสเตนอ่ะมึงรัดเข้าไปสเตนเนี่ยรัดเข้าไป รัดกันให้รัดกันไปเลยหายใจกันไม่ออกกันเลยทีเดียวเป็นลมกันจ้ะ หลายคนโอ้โหคิดว่างามหลายใส่สูทแนบเนื้อปรี๊ดสเตนแล้วรัดเป็นชั้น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 นะสุขภาพไม่ดี หุ่นไม่สวยแล้วยังขี้เกียจ มีตัวช่วยไม่แหลก ทำให้หุ่นพรางดีขึ้นไม่ทำเลือกเสื้อสีเลือกไม่เป็นไม่หาความรู้เลย ตัวอ้วนแต่แม่ใส่หลายทางทางทางมึงก็ยิ่งอ้วนเพลนะสิ ไม่ว่าจะเป็นความรักสุขภาพการงานการเงิน มึงต้องใช้ความรักที่ไม่ใช่เปลือก ในที่นี้สำหรับด็อกเตอร์คืออะไร สำหรับด็อกเตอร์คืออะไรอะในชุดเรื่องของความรัก มึงเป็นยังไงมึงเป็นอย่างสันก่อนเลย มึงอยากจะให้แฟนรักแฟนหลง มึงเป็นแบบไหนเอาที่เขารับได้ก่อนเลยมึงไม่ชอบฉีดน้ำหอมมึงก็ไม่ฉีดตั้งแต่แรก เอาที่สันดานตัวเองมาคบกันก่อนในตั้งแต่เริ่มแรกในความรักเป็นอย่างใสเอาเป็นอย่างสั้น บ่ต้องมาอ๋อจริงๆแล้วเป็นคนที่ไม่ชอบใส่เสื้อแบบนี้ชอบใส่เสื้อเปิดนมมึงก็เปิดนมตั้งแต่แรก เอาที่เป็นตัวเองตั้งแต่ต้นลูก เอาที่เป็นตัวเองตั้งแต่ต้น อย่าใช้แต่เปลือกทับเข้าไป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 การแต่งเปลือกนะมันเปลืองนักหนาลูกเอ้ย มันเปลืองโดยใช้เหตุ คนที่เขารักเราเขาไม่ได้รักที่เปลือกเขารักที่นี่ ไม่ใช่ที่นมหนารักที่หัวใจ รักที่หัวใจที่เขาที่เรามีแต่ให้ มึงคิดได้เลย ด็อกเตอร์ฝากไว้ อ๋อด็อกเตอร์แล้วจะรู้ได้ยังไงหรอคะว่าเขารักเราจริงหรือว่ารักเราไม่จริงอ่ะนี่ คำถามสุดแพงบอกเลยเรื่องความรักเอาแค่ขี้เล็บไปก่อน เช็คนิดหนึ่งลูก เช็คทางด้านความรักเรานิดนึง เช็คสักนิดหนึ่งวันที่มึงไม่สบายอ่ะ คุณอย่าลืมนะว่าคีย์แพงสำหรับความรักคือ การที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เราต้องการให้เขา อยู่จนช่วงวาระชีวิตสุดท้ายของเรา ไม่ใช่ว่าวันนี้มึงรักความสาวความสวย วันหนึ่งมึงเหี่ยวไปเขาก็ทิ้งมึงไป นั่นแสดงว่ายังไม่ใช่รักแท้ค่ะ แต่การที่คุณจะเจอคนรักที่แม่งรักแท้เช็คได้ง่ายๆค่ะ เช็คได้ง่ายๆเลยข้อแรกวันที่เขาอยู่กับเรา และเขาอยู่กับคนอื่นมันใช้ภาษากายภาษาพูดแม่งเหมือนที่มันพูดกับเราปะวะ โอ้โหอีนี่เรียบร้อยจัดกับกูเนี่ยเรียบร้อยจัด แต่คนอื่นเป็นไงมึงเป็นไงเป็นไงน่าสันดานออก นั่นแสดงว่าเขาเปลือกใส่คุณค่ะ นั่นแสดงว่าเขาเปลือกใส่คุณ สวัสดีครับท่านสวัสดีครับนายแต่อยู่บ้านด่าเฮียเฮียจังไรชิบหายเลย ตอนหน้าและลับหลังต้องเหมือนกันค่ะ คุณถึงจะมีความรักแบบฉบับที่แม่งอบอุ่นหัวใจตลอดทุกวินาทีที่ได้กอดกันที่ได้เจอกันได้อยู่บ้านเดียวกันได้นอนเตียงเดียวกันได้กอดกันได้หอมกัน การที่คนไม่ประสบความสำเร็จในความรักใช่ว่ามึงจะเริ่มไม่ได้ ใช่ว่าจะเริ่มไม่ได้อ๋อครูขาปัจจุบันเมื่อก่อนเป็นสีชมพูตอนนี้เป็นสีมะเหมี่ยวแล้วค่ะมันไม่ไหวแล้วครูตอนนี้มันเป็นสีมะเหมี่ยวช้ำเลือดช้ำหนองแล้วค่ะหนูทนไม่ไหวแล้วค่ะอันน่า ก่อนที่คุณจะเป็นสายเซก่อนที่คุณจะเรียนรู้กฎแรงดึงดูดตรงส่วนนี้คุณต้องมาเคลียร์กับสถานการณ์ของความรู้สึกภายในกับความรัก ความรักในที่นี้เป็นความรักในชีวิตคู่ความรักในการรักตัวเองความรักในความรักครอบครัวความรักในบุพการี จะเอาความรักแบบไหนมีมากมายมาก แต่รักในที่นี้ การที่คุณ หลายคนโอ้ใจว่าค่ะอยากมีแฟนใจดีแบบนี้อยากจะเป็นแฟนไม่มีกินไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่บ้างแบบนี้เคยโปรแกรมตัวเองหรือเปล่า ว่าแฟนที่จริงๆแล้วอะ เราต้องการคนแบบไหนวะ เคยจินตนาการตัวเองบ้างไหมว่าผู้ชายคนที่เราจะฝากชีวิตไว้ เราเคยจินตนาการแม่งนึกภาพว่าเฮ้ยแฟนกูแม่งต้องขาวต้องหล่อต้องสูงเว้ยแล้วพูดจาก็ต้องดีด้วยและอย่างหนึ่งก็ต้องดูแลเราได้ด้วยแล้วรักกูหมดใจเคยจินตนาการแบบนี้ไหม ถ้าคุณไม่เคยจินตนาการมันเหมือนขาคุณหรือว่าความรักคุณแม่งเป๋ เป๋ครั้งนึงอาหารรักมากเลยค่ะหนูก็ดีมากเลยค่ะแต่มึงเป๋ไงเอ้ยเลือกไปก่อนเดี๋ยวแม่ชีวิตนี้กูแก่แล้วเดี๋ยวไม่มึงอยู่คนเดียวก็ได้มึงรักตัวเองไงความรักมีหลายรูปแบบค่ะ รักทางด้านของคู่ชีวิต รักเรื่องพ่อแม่รักตัวเอง มึงจะเอารักแบบไหนรักแบบไหนที่ส่งเสริมเรามึงรักแบบนั้นไปก่อนนะห่วงเวลาที่ระหว่างที่เราคิดว่ามันยังไม่ใช่ ถ้ามันยังไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่เพราะจักรวาลจะส่งคนที่ใช่แม่งมาเองต่อให้มึงจะรูปิด จูเหี่ยว เป็นมะเขือยาวไปแล้วก็แล้วแต่เขาต้องเจอคนที่ใช่มาจนในที่สุดแล้วพอมันเจอคนที่ใช่เซลล์ทุกเซลล์ของร่างกายเราอะค่ะมันก็จะสดใสออร่าและเบิกบานวงเล็บมึงถอดเปลือกเอาสันดานตัวเองคบกัน อยากจะตดไม่ตดเลย เป็นแบบไหนเป็นให้สุดเพราะ คุณอย่าลืมนะว่าคู่ชีวิต คุณจะต้องอยู่กับเขาทุกวินาที ตอนนี้ยังทำงานมึงยังแยกย้ายกันไป8 โมงเช้า4 โมงเย็นเจอกันแต่วันที่เขาเกษียณ หรือวันที่เขาไม่อยู่ชีวิตอย่างช่วงนี้เวลาที่คุณไม่ได้อยู่โควิดได้อยู่กับบ้านด้วยกันน่ะถ้าวันนี้คุณยัง checklist ตัวเองดิ5ข้อนี้มีอะไรบ้างคือ1ยังเบื่อผัวมากเลยค่ะ ทำอะไรก็ไม่เข้าหูเลยค่ะจานก็ไม่เคยล้างค่ะ บ้านก็ไม่เคยถูค่ะดูแลลูกก็ให้หนูดูคนเดียวค่ะอันน่ามึงเคยใส่โปรแกรมผัวมึงบ้างไหมอยากจะให้ผัวเป็นแบบไหนไปแก้ค่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามึงต้องไปเลิกการที่เราเรียนรู้กฎแรงดูดกับจักรวาลแล้วมึงเสกได้อยากให้ผัวเป็นแบบไหนพูดแบบนั้น สังเกตครูซีตาสิ โอ้โหอภิชาติสามีนะคำนี้เป็นไงอ้าย ผัวโคตรดีผัวโคตรเก่งอภิชาติสามีมากรู้อกรู้ใจตลอดเวลาทั้งยามหลับและยามตื่นน่า ดู แม่จักรวาลราชนีโกจักรวาลเป็นไง โอ้โห เสกได้ทุกอนูเซลล์ ทางด้านของความรัก การที่คุณจะรักอะไรก็แล้วแต่ แม่งมันไม่ได้รักแค่เปลือกแค่ภายนอก เหมือนเป็นตัวอย่างของดรค่ะผู้หญิงที่สวยกว่าดรมีมากมายค่ะ หุ่นดี perfect การศึกษาดี คำพูดคำจาไพเราะเพราะพริ้งมี คุณหมอสามารถไปเลือกได้หมดค่ะมีผู้หญิงมากมายค่ะช้อปปิ้งได้เลยค่ะจะเลือกจะหยิบดมหยิบดมแบบไหนก็ได้ค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราปล่อยคลื่นของความรักที่มันตรงในจริตที่เราใช้จักรวาลดึงดูดมาให้เองค่ะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่ สำหรับครูความรักดึงดูดง่ายค่ะเพราะคุณรักสุด รักปานท่านหนึ่งว่ากูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ได้ก็แล้วกัน ถ้าวันนี้คุณยังคิดว่าถ้าคู่ชีวิตคุณถ้าคุณมีคู่ชีวิตนะ คุณยังคิดว่าเฮ้ย ขี้ลูกอ่ะเรายังเช็ดให้เขาได้เลย สามีเราต้องสามารถเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้เขาได้ในห้วงเวลาสุดท้ายของเขา ถ้าวันนี้คุณยังรักเขาไม่ถึงในห้วงเวลานั้นคุณรักเขาไม่จริงคุณรักเขาไม่สุดมึงยังไม่ถอดเปลือกความจริงสันดานตัวตนของมึงจริงที่มารักเขา ถ้าวันนี้คุณรักผู้ชายคนหนึ่งแบบสุดความที่เราส่งขึ้นไปรักสุด ทุ่มเทสุดๆให้กำลังใจสุดๆให้ใจสุดๆคลื่นนั้นมันจะตีกลับมาหาเราอย่างเงี้ยวนเวียนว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 นไปอย่างนี้จนรักไม่มีวันจืดจางต่อให้ผมขาวไปแค่ไหนมันก็ไม่มีวันจืดจาง เราต้องให้ให้สุด มีเท่าไหร่ที่จะรักคนนี้ได้เป้งแม่งเป็นรักสุดท้ายของกูกูจะรักจนกว่าชีวิตกูจะหาไม่ รักให้สุด ในเรื่องของชีวิตคู่นะแต่สิ่งสำคัญมากกว่านั้นครูฝากไว้เลย ความรัก มันไม่ใช่แค่คู่ครอง แต่ในการเลือกที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ในอาชีพที่เราทำ มึงต้องรักด้วยหัวใจด้วย เราจะศรัทธารักครูคนใดคนหนึ่ง รักที่เป็นตัวตนของเขา รักที่เป็นตัวตนของเขาเหมือนที่คุณรักด็อกเตอร์คุณศรัทธาด็อกเตอร์คุณเป็นส่วนหนึ่งที่เลือกด็อกเตอร์เป็นพี่เลี้ยง มึงก็ต้องรักกูที่กูเป็นแบบนี้ แต่ถ้าจะเป็นสายวิชาการมึงไปที่อื่นกูด็อกเตอร์สายบ้านๆที่ทุกคนเข้าถึงได้ ทุกคนพร้อมที่ทำไมพร้อมเดินตามปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรียนรู้พัฒนาไปพร้อมๆกัน แต่ถ้าวันนี้คุณอยากจะเป็นสายงานด็อกเตอร์วิชาการเป็นโค้ชเป็นครูไปที่อื่นค่ะที่นี่ไม่ใช่คลื่นครูแล้ว ถ้าเป็นคลื่นด็อกเตอร์นั่นหมายความแป้งขอบบานๆแต่โคตรรวยมีความรักที่ perfect มีสุขภาพที่ดีเยี่ยมมีการแบ่งปันที่สุดยอดมีกัลยาณมิตรที่แม่งโคตรหัวใจ ครูชอบคนบ้านๆค่ะ เพราะคนบ้านๆภาษาบ้านๆมันเข้าถึงง่าย ครูไม่ได้มองเลยว่าคุณแม่คนจนหรือว่าคนรวยกูไม่สนใจกูคนจนมาก่อน แล้วกูเข้าใจด้วยว่าคนจนจนแต่แม่งไม่แล้งน้ำใจ ใครที่เจอเราคุณคือคนแม่งต้องให้เขามีความสุขแม่งกูโคตรโชคดีเว้ยที่เจอดร.แทมมี่กูโคตรโชคดีมากเลยที่เจอพี่หมอ กูโคตรโชคดี เหมือนที่ครู รู้สึกตัวเองว่าครูโคตรโชคดีที่ครูเจอครูสิตาที่สอนกฎแรงดูดกับจักรวาลรู้แบบแตกฉานและรู้แบบทุกอนูเซลล์ ทุกวันนี้พอลาครูพูดถึงกฎแรงดึงดูดนะครูไม่กล้าคิดลบเลย เมื่อก่อนยังมีแบบตกหลุมอากาศบ้างนะ แต่ มันไม่ได้ช่วยอะไรเรา เมื่อเราเรียนรู้ลึกขึ้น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 เริ่มอนุบาลเริ่มผ่านชั้นม.6 มาแล้วเริ่มจะเข้าปริญญาตรีแล้วแม่งมันไม่มีเวลานะต้องเรียนกฎแรงดึงดูดจักรวาล เท่าไหร่ถึงจะสำเร็จไม่มี จะวัดได้จากไหนจากผลลัพธ์ค่ะทุกคนวัดจากผลลัพธ์ คุณดึงดูดความรักคุณก็ประเมินเลยว่าความรักคุณ happy อย่างที่คุณต้องการหรือเปล่าคุณดึงดูดเรื่องเงินคุณก็ดูเลยว่าเรื่องเงินแม่งได้ตามเป้าหมายหรือเปล่า ดึงดูดเรื่องสุขภาพตอนนี้ซิกแพคมึงมายังน้ำหนักมึงลงยัง ดึงดูดกัลยาณมิตรดูซิว่ามันได้ถึงไหนยังเช็คจากผลลัพธ์ทุกสถานการณ์ ถ้าไม่ได้เปลี่ยนขึ้นถ้าไม่ได้เปลี่ยนขึ้นถ้าไม่ได้เปลี่ยนขึ้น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 จนกว่าทำไมผลลัพธ์จะออก พอผลลัพธ์ออกนั่นแหละกฎจักรวาลมึงโอเคแล้ว ต่อให้มันเป็นแค่เพียงผงธุลีมันก็คือส่วนที่จักรวาล confirm มา ทำไมถึงนิดหน่อยเพราะอะไรเรายังปรับคลื่นได้ไม่จูนไม่ตรงเหมือนเราปรับคลื่นทีวีอะค่ะเอ๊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 ะสักวันหนึ่งมึงปรับไปเรื่อยเดี๋ยวมึงเจอเองคลื่นที่ชัด ไม่ใช่วันนี้หนูไม่เห็นเจอเลยก็มันไม่ใช่คลื่น ความรัก วันนี้เมื่อคุณมีความรักแล้ว พอเรารักมากๆ เราจะเกิดความศรัทธาเขา พอเรารัก อีกครั้งนะลูกนะ พอเรารัก แรกๆเราแค่รู้สึกรัก in love รักในสิ่งที่เขาเป็น และเมื่อประกอบกับผลลัพธ์หรือการกระทำที่เขาทำให้เรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชีวิตคู่ตอนแรกๆเราก็มา happy in love พออยู่ไปนานๆนานๆเราเห็นพฤติกรรมเขา มันทำให้เรายิ่ง รักในการลงมือทำที่เขาสะท้อนกระจกมาหาเรา จนเราเกิดความศรัทธาในความรัก ในการใช้ชีวิตคู่ค่ะ เหมือนกันค่ะถ้าวันนี้คุณรักครูสิตาคุณรู้ว่าคุณรักในอาชีพออนไลน์ คุณรักครูสิตา รักจนไม่มีข้อแม้รักที่จะเรียนรู้พัฒนาจนผลลัพธ์คุณออก จนผลลัพธ์คุณออกจนเป็นรายได้ เพราะชีวิตคุณเปลี่ยนกับครูคนนี้ไง มันเลยเกิดความศรัทธา ถ้าวันนี้คุณรู้ในสิ่งที่ดร.แบ่งปันในวันนี้คุณเอาไปปรับไปเปลี่ยนไปใช้นะ ชีวิตคุณเนี่ยจะโคตรดีขึ้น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 เลย ต่อให้วันนี้ดร.จะแต่งตัวแม่งเป็นอีบ้าผมบ้าบอคอแตก แต่สิ่งที่ดร.แบ่งปันนั้นมันสุดยอดมากๆ เพราะสิ่งที่ดร.แบ่งปันนั่นคือสิ่งที่ดร.ใช้ชีวิตจริงค่ะ ดร.ใช้ชีวิตจริงในสิ่งที่ดร.มาแบ่งปัน เพราะ ความรักที่ดร.มีมันโคตรหอมหวานทุกวินาที ต่อให้ระยะเวลาผ่านไปนานมากแค่ไหนมันก็เหมือนว่าเหมือนเรารักกันครั้งเหมือนรักหรือว่าเหมือนเจอกันวันแรกในทุกๆครั้งเลย กอดพี่หมอทีไรมันก็เหมือนกอดครั้งแรก ที่ดร.ได้กอดพี่เขาครั้งแรกเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนครั้งแรกตลอดเวลา ทำให้สุด วันนี้ครูมาเริ่มทำธุรกิจออนไลน์กับครูชิตาครูก็ทำให้สุดรักให้สุดรักจนมีผลลัพธ์จนเกิดพลังศรัทธาด้วยตัวมันเอง ความเป็นธรรมชาติไม่ต้องเครียดไม่ต้องเก่งไม่ต้องหือไม่ต้องอือกูมึงไม่ต้องคิดมากอะ ไม่ต้องคิดมากมึงทำอย่างเดียวมึงเบิกบานเข้าไว้มึงไม่รู้วันนี้แม่กูอยากจะร้องไห้ มึงเต้นไปก่อนเลยลูกดร.รักพวกคุณมากค่ะเพราะดร.รู้ว่าพวกคุณถ้าพวกคุณตื่นรู้หนึ่งคนพวกคุณจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ส่งต่อข่าวสารนี้ไปช่วยคนอีกมากมาย เป้าหมายคือ 100,000 คนในปีนี้ 100,000 คนนี้ถ้าหากว่ากระจายออกไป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  แม่เขาจะมีความรักกันแม่สุดๆรักในตัวเองรักในอาชีพ รักในสุขภาพรักในการแบ่งปันรักในการช่วยเหลือสังคมโหกูเกิดมาชาตินี้กูโคตรภูมิใจเลย ต่อให้เขาครูให้ครูมาแต่งตัวบ้าบอกูยอมเพราะอะไร กูชอบทำให้คนแม่งมีความสุข <laughs> ต่อให้สวยไม่สวยช่างแม่งมันเพราะอะไรคนเราเกิดมาแต่ตัว เมื่อตอนเด็กครูก็ขี้เหร่เหมือนกันแม่งเพราะมีเงินศัลยกรรมทำได้หมด แต่ใจมันศัลยกรรมไม่ได้ไง มันเสแสร้งไม่ได้ไง หากวันนี้คุณเป็นหนึ่งที่อยากจะทำธุรกิจ TSW ที่ต้องการช่วยคนไปทั่วโลก ดร.ปีนี้ดร.ช่วยคน 100,000 คน เพราะดร.รู้เลยว่ายิ่งเราสอนคนมากเท่าไหร่ ให้ความรู้เขามากเท่าไหร่เขาสามารถไปใช้ความรู้ในตรงส่วนนี้ ได้ทั้งชีวิต และสอนลูกสอนหลานเขาไปเป็นต่อเป็นต่อเป็นต่อมันเป็นบุญที่ กระจายออกไป จากกฎแรงดูดจักรวาล มันโคตรคุ้มค่า และมันโคตรภูมิใจ กับการเปลี่ยนแปลงในผลลัพธ์ของคนคนหนึ่งที่มีชีวิตที่ดีขึ้นที่มีการพัฒนาที่ดีขึ้นดร.โคตรภูมิใจค่ะ หลายคนมองดร.เป็นไอดอลขอกราบขอบพระคุณมากๆและคุณก็คือไอดอลของดร.เหมือนกันเพราะคุณคือไอดอลของการเปลี่ยนแปลง พัฒนาและเป็นผลลัพธ์ของดร.ถ้าวันนี้ไม่มีพวกคุณ ที่มีการพัฒนาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงจนมีผลลัพธ์ การสื่อสารหรือการสอนหรือการแบ่งปันมันจะไม่มีคุณค่าเลยถ้าวันนี้คุณรู้แต่ว่าคุณไม่ลงมือทำ อันดับแรกๆง่ายๆเลยนะคะ ง่ายๆเลยยิ้มมากๆ ถ้าใครที่ได้เข้าใกล้ด็อกเตอร์จะรู้เลยว่าด็อกเตอร์เป็นคนที่ยิ้มง่ายมากน่าจะยิ้มตลอดเวลาเพราะยิ้มรับทรัพย์ค่ะ ยิ้มแต่เรื่องรับราวแต่เรื่องดีๆค่ะถ้าใครสังเกตได้นะ ด็อกเตอร์ฝากไว้ ถ้าหากว่าวันนี้คุณยังมีความรู้สึกว่าด็อกเตอร์คะหนูอยากจะสวยแบบด็อกเตอร์มากเลย จนไม่รู้ว่าชีวิตเนี่ย สามีเราอาจจะไม่ชอบเรานู่นนี่นั่นแต่สิ่งสำคัญมากไปกว่านั้นลูกหนูต้องดูแลหนังหน้าตัวเองหน่อยนะลูกนะ ดูแลหนังหน้าตัวเองหน่อยไม่ใช่โอ้โหตายห่าแล้ว อีป้าก็ผมบางบางถ้าผมบางมึงไปดัดให้มันเป็นสวอนร้อนหน่อยไหมลูกถ้ามันผมมันบางนะมึงไปหาให้ช่างเขาดัดผมเนี่ยหลังจากผ่านวิกฤตนี้ไปทำเสริมสวยหน่อยลูกเอ้ย นะครูไหว้แหละมึงจะได้สวยขึ้น พอมึงสวยขึ้นอ่ะเดี๋ยวสามีก็มองเองลูก ไม่ใช่แค่สามีเรามึงออกหน้ากล้องไลฟ์สดเนี่ยมันก็น่ามองไม่ใช่หัวละลันเนี่ยโอ้โหผมหนูไม่ตรงแต่ปลายมึงไม่มี curve ไม่มีคลื่นไม่มี volume เลยตายห่าเลย เหมือนต้นไม้ไม่มีน้ำอ่ะ เหมือนไม่เคยได้น้ำมาก่อนเลยลูก เอาไม่นะเดี๋ยวด็อกเตอร์มีขี่แผงในการโพสท่าด็อกเตอร์ไปเรียนมาเดี๋ยวจะมาแบ่งปันแม่งทุกช็อตเลยกับครูฝนสนุกมากค่ะ สนุกมากเพราะยิ่งครูเรียนครูยิ่ง ครูรู้สึกแบบว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันง่ายจัง การเป็นนางแบบการโพสท่าทำไมมันง่ายจังวะน่า ใครมีพุงตรงนี้ขมแมวอย่างนี้โพสท่าตูดนี่ขมแมวอย่างนี้อันน่ะมีเยอะแยะที่อยากจะมาแบ่งปันที่จะสอนพวกคุณ ดีไหมชอบไหมคะ ชอบติดตามฝากติดตาม Facebook นี้ไว้นะคะหรือว่าเพจครูแทมมี่ Power Experts นะคะเดี๋ยวครูจะส่งลิงก์มาให้เพราะครูจะสอนในวิธีการในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์โดยใช้อะไรลูกพลังในตัวเอง ในการไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ ถ้าวันนี้คุณอยากทำออนไลน์และอยากมีเงินในอาทิตย์ละ 100,000 บาททำ TSW ดรฟันธงเพราะกูได้ไงกูถึงกล้าฟันธงถ้าดรไม่ได้กูก็ไม่กล้าฟันธงนะวันนี้ถ้าหากว่าคุณอยากจะรู้ ว่าสินค้านะคะวีต้าดียังไงหนูไปซื้อในระบบแล้วไปลองตัวนี้ไม่ต้องโบท็อกค่ะ เพราะมันเป็นตัวที่ช่วยยกกระชับหน้า แต่ไม่ใช่หมายความว่ามึงทาครั้งเดียวแล้วหน้ามันจะยกเลยนะอย่างน้อยเนี่ยหน้ามันกระจ่างขาวใสขึ้นเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่เพราะดรใช้ เนี่ยค่ะเห็นไหม ไม่ได้โกหกนะลูกนะแล้วก็ไม่ได้ขายด้วยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะยิ่งเรามีความสุขมากเท่าไหร่ ยิ่งเรามีความสุขมากเท่าไหร่นั่นหมายความว่า เราเป็นตัวเองมากที่สุด เราเป็นตัวเองมากที่สุดหากวันนี้เราเป็นเสือเราก็ต้องเป็นเสือ ถูกไหมถ้าวันนี้เราเป็นแมว ก็เป็นแมว เอาที่เบิกบานมึงอยากจะเป็นนกเป็นนก อยากจะเป็นปลามึงเป็นปลาอยากเป็นอะไรแม่งเป็นให้ได้สะใจเพราะ ตัวเราเป็นตัวกำหนดเองว่าชีวิตเราต้องการอะไร ความรักมันเป็นสิ่งที่สวยงามเสมอถ้าคุณรักให้เป็น วันนี้นะคะเตรียมไปเรียนกับครูสิตาที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้มีทักษะ มีวิธีการมีวิธีคิดมีช่องทางโอกาสในการเปลี่ยนคลื่นความคิดตลอดเวลาเพราะ พวกเราคือสายเสกกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะเพราะพวกเราคือสายเสกกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลที่มีผลลัพธ์คาตาแล้วพบกันใหม่ในไลฟ์หน้าสำหรับวันนี้ วีต้าเด้อค่ะ วีต้าเด้อค่ะ จะเป็นเสือ เป็นปลา ก็แล้วแต่เอาที่เราเบิกบานลูก เปลือกกระเทาะออกหาตัวเองให้เจอ แล้วออกมาช่วยคนกับครูสิตาพร้อมๆกันนะคะสวัสดีค่ะ ออกลายมาเลยออกลายให้เห็น